ตลาดห้วยเม็ก
หอยนาจ้า หนูจ้า
หนู ตลาดห้วยเม็ก กาฬสินธุ์ ของป่า ตลาดขายของป่า
ว่าส่วนนี้ก็มีแต่แม่ใหญ่บัตร ตัวหางแม่ใหญ่เต็ม
โอ้ย แม่ใหญ่บัตร หมู่นี่ขายของแพงบ่เอา
อ่อนดีๆ เห็ดมาใหม่ๆ จ้า เห็ดเผาะหนังจ้า 150
อันนี้มันเป็นแม่พญาแล้ว เออ อันนี้เป็นแม่พญา อันนี้มันยังเป็นสาวส่ำน้อย
นกอิหยัง นกเขาไฟ
โคตรเหลืองจ้า
นกเขาไฟ
ปลาเจ้ากินแจ่วด้วยค่ะ เอ้ย จ้ำแจ่วแซ่บๆ จ้า เอ็นจะเอ็นอีเอ็นแจ่วแม่ค่ะ
หางวัวจอกวัวเด้อค่ะเด้อ ชิมได้เด้อค่ะ พร้อมกินค่ะ หางวัวเอ็นแจ่วค่ะ ดีนุ่มดีเด้อค่ะเด้อ
มีทุกอย่าง
ไม่สั่งที่นึงนี่แม่มันก็ไปสั่ง
เขียวอ่อนๆ นะครับผม เอาไปซุป เอาไปแกงเขียวหวาน
คือแมงจีนูน แมงจีนูน
กบจ้า กบสองแม่ 50 บาทค่ะจ้า
ขีดละ 60 นี่บ่ ตำแจ่ว ขีดละ 60 บาท